สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามชมคลิปนี้ทางช่องสตูดิโอพอเพียงนะครับผมเกษตรกรอินดี้นะครับวันนี้ผมแต่งตัวแบบเต็มยศเลยครับก็มีทั้งรองเท้าบูทนะครับแล้วก็จะมีเสื้อครับก็เป็นเสื้อหนานะครับแล้วก็ถุงมือรวมถึงมีหน้ากากข้างในครับโดยวันนี้ภารกิจที่ผมจะทำไม่ได้ทำเกี่ยวกับการเกษตรนะครับแต่จะเป็นการทำงานภายในบริเวณสวนครับนั่นก็คือภารกิจการตีเจ้าข้างบนนะฮะเห็นไหมครับเห็นน้ำดำไหมครับตรงปลายกระไดที่วางอย่างนี้ฮะ เป็นผึ้งครับหรือภาษาอีสานหรือภาษาเหนือเขาอาจจะเรียกมิ้มฮะเดี๋ยววันนี้จะตีครับรังก็ขนาดฝ่ามือนะฮะก็คือฝ่ามือขึ้นได้ฮะถือว่ารังใหญ่อยู่ วันนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้ตี ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ที่หาง่ายๆครับเพราะผมบอกแล้วว่า ผมจะหาของที่อยู่ใกล้ตัวและความสำคัญว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมเกษตรกรที่ ตีผึ้งนะครับ โดยที่ดูดีกว่าว่าวันนี้จะตีผึ้งได้ หรือว่าโดนผึ้งตีครับอ่ะมาดูครับอุปกรณ์ครับ นะครับ ก็จะมีฮะ ไม้นะครับที่ไปข้างปลายเนี่ยผมผูกด้วย เหล็กนะครับ จากนั้นครับก็จะต้องมีเจ้านี่ฮะกาบมะพร้าวครับเดี๋ยวผมเสียบไปก่อน อุปกรณ์ชิ้นนี้ถือว่าสำคัญมากในการตี จากนั้นครับก็จะต้องมี กรรไกรตัดกิ่งครับ และที่ขาดเสียไม่ได้กับการตีผึ้งสำหรับเกษตรกรนี้นะครับ safety ทุกอย่างคือความปลอดภัยสำหรับเกษตรกรนี้นั่นก็คือ หน้ากากดำน้ำครับเดี๋ยวจะต้องใส่ป้องกันด้วยฮะ จากนั้นครับเมื่อได้ผึ้งมาก็จะต้องมีภาชนะใส่ เตรียมแล้วครับเตรียมจะใส่รังผึ้งแล้วแต่เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะได้ใส่รังผึ้งหรือจะไม่ได้ครับโดยวันนี้ มันมีผึ้งที่อยู่ในสวนผมมีอยู่4รังครับซึ่ง4รังจะอยู่ในอันนี้มันจะเป็นต้นมะรุมครับกับอีก2รังก็คืออยู่ที่กอไผ่แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะอยู่ที่ บนต้นมะม่วงเดี๋ยวผมจะเริ่มที่รังแรกก่อนครับก็คือการตีที่ต้นมะรุมต้นนี้ก่อนครับเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าวิธีการตีของเกษตรกรอินดี้ จะได้ผึ้งหรือไม่ได้ครับไปดูครับ ได้แล้วครับรังแรกนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จครับ ก็ถือว่าเป็นรังแรก นะฮะที่ผม ได้ตีนะครับก็ถือว่าไม่เสียหายอะไรมากมายครับรังอาจจะแหว่งนิดนึงครับเพราะมันกิ่งมันร่วงมานะครับ นะถือว่ารังพอสมควรครับเห็นไหมครับรังใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก กำมังที่เอามาพอดีเลยครับเห็นไหมครับ นี่ฮะถึงบอกแล้วไม่มีใครเป็นอะไรตั้งแต่เกิดครับมีคนบอกแล้วว่าผมตีไม่ได้หรอก มาดูสิครับมันจะไปยากอะไรครับการตีผึ้งและนี่คือผึ้งเดือน5ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวน้ำผึ้งผมจะเอาไปเป็น ยาให้แม่ผมทานครับส่วนเชิงรังมันเดี๋ยวจะไปดองเหล้าเป็นยาสมุนไพรนะครับ ไปครับ นี่ก็เป็นอีกรังหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาตี เดี๋ยวขอดูก่อนครับว่ารังมันแก่หรือยัง รังมันยังไม่กลมเลยครับ แต่รังใหญ่กว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูที่อื่นครับ ไม่มีครับไปดูต่อครับ ไปดูต่อไม่ได้ต้องบอกว่าไปดูผึ้งครับ แหมผมใช้คำผิดนะฮะ เดี๋ยวลองดูที่กอนี่ครับ กอเมื่อกี้ยังอ่อนอยู่ครับ ซึ่งดีอย่างครับเพราะในเขตของผมนะฮะในสวนจะไม่มีคนอื่นกล้าเข้ามานะฮะ ก็ส่วนใหญ่พวกผึ้งหรืออะไรก็ตามครับก็จะคงอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่มีครับเดี๋ยว ไปดูผึ้งครับไม่ใช่ไปดูต่อ ว่ามันแก่ไม่แก่มองจากข้างล่างไม่เห็น มีวิธีเดียวคือต้องปีนครับ มีวิธีเดียวต้องปีน นู่นครับอยู่นู่น เห็นไหมครับ รังผมดู รังจะเท่ากับรังเมื่อกี้ครับ ได้แล้วครับ นะครับ มันร่วงมาไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้อยู่ ไปครับ นี่ครับเป็นรังที่สองครับ เดี๋ยวยังไงผม จะแยกตัดเชิงกับรังก่อนนะครับ ครับ เป็นผึ้งเดือน 5แท้ๆครับ อีก2รังเก็บไว้กิน ปลายเดือนครับ เอาผึ้งที่ได้2รังนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการคั้นน้ำครับหรือจะตัดเชิงนะฮะ ส่วนนี้ฮะจะไปเอาให้แม่นะครับซึ่งตอนนี้ก็ป่วยอยู่ครับก็มีการไออยู่เดี๋ยวจะไปให้แกทานนะครับเดี๋ยวจะผสมน้ำมะนาวหน่อยนึง นะฮะก็จะทำให้คนแก่นะครับ ก็เป็นกลับมาเป็นสาวอีกรอบนึงฮะก็คือ เนื่องจากว่า ผึ้ง2รังเนี้ยมันเป็นผึ้งจากต้นมะม่วงกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นต้นมะรุมนะครับก็เชิงแล้วก็น้ำหวานจะค่อนข้างหอมนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปเอามะนาวบีบใส่หน่อยนะครับแล้วก็ใส่ถ้วย น้ำผึ้งสดๆมาก็ต้องบีบมะนาวเข้าไป
แก้ไอ
สรรพคุณแก้ไออย่างดีเดือน 5ด้วย แล้วมันเป็นน้ำผึ้งที่อยู่ ต้นมะรุม แล้วก็ต้นมะม่วงเกสร2อย่าง รวมกันเป็นยาสมุนไพร แก้ไอได้ดีสำหรับคนแก่ชุ่มคอ ลองชิม
เกลือ
ไม่ต้องเกลือ มันจะได้หายไอ เป็นไง แซ่บบ่
หาถ้วยวันนี้ ไว้กิน
<laughs> ไว้กินนะฮะ น้ำผึ้งผสมมะนาว ตีมาสดๆเมื่อกี้ก็เอามาให้กินเลย รสชาติใช้ได้นะฮะ
คนป่วย
เดี๋ยวคนป่วยก็หาย เนี่ยยังมีกล้วยรออยู่นู่นกล้วยห้อยอยู่อันนั้นเป็นกล้วยงาช้างหรืองวงช้างหน่อย นะฮะวันนี้ได้ตีผึ้งมาให้แม่ ได้กินแก้ไอเป็นผึ้งเดือน 5แท้ๆ คนป่วยก็จะได้หายไอเพราะแกไออยู่ประจำตอนนี้น่าจะหายแล้วครับเดี๋ยวไงคอยติดตามคลิปหน้าว่าจะไปทำอะไรต่อหรือจะตีผึ้งต่ออีก2รังเดี๋ยวคอยติดตามครับ
เดือนห้ามันมี ที่ไหนอะ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้กับทางช่องสตูดิโอพอเพียงนะครับถ้าอยากเป็นครอบครัวกับเรา เข้าไปกดติดตามที่ช่องสตูดิโอพอเพียงได้ครับ จากนั้นครับจะขึ้นรูปกระดิ่งสีเทา ให้เข้าไปกดเพื่อจะเป็นการแจ้งเตือนครับ หรือเพื่อนๆอาจจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์ หรือกดแชร์ไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้หรือคลิปอื่นๆของทางช่องสตูดิโอพอเพียงได้นะครับ ขอบคุณครับ